ดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านนะแต่ไม่เคยนั่ง สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านนะแต่ไม่เคยนั่ง หัวใจของประเทศชาติใช่ไหมแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปเป็น สถานีรถไฟกรุงเทพ สถานีมณฑลอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้อง อืมตอนนี้นะครับผมก็มานั่งจัดรายการอยู่ตรงนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะครับสามนาทีแล้วนะครับ หัวใจของประเทศชาติใช่ไหมแต่ก่อน แต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปเป็น สถานีรถไฟกรุงเทพ สถานีครับ สวัสดีครับพี่น้องดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
อยู่กับพ่อแม่
อ๋อโชคดีลูกโชคดี ก็ลูกค้ามาตัดผมประจำเขาก็ถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงตรงข้ามหัวลำโพงอยู่กับพ่อแม่อ๋อ สะอาดสะอาดยิ่งมากกว่าเก่าถ้าแบบมีรถวิ่งไหมมีมีเป็นบางขบวนเท่านั้นนะครับพี่น้องแต่รถเยอะมากเลยนะครับมีเป็นบางขบวนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านนะแต่ไม่เคยนั่ง ดีครับ สวัสดีครับพี่น้องอืมคือพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูสิว่าที่นี้ใช้มาแล้วร้อยหนึ่งร้อยแปดปีนะครับทีนี้เพิ่งจัดงานวันเกิดหัวลำโพงนะครับ
อยู่กับพ่อแม่
อ๋อโชคดีลูกโชคดี ก็ลูกค้ามาตัดผมประจำเขาก็ถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงตรงข้ามหัวลำโพงอยู่กับพ่อแม่อ๋อมานั่งจัดรายการอยู่นี่นะครับ มานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่นะครับ ถ้าถามว่าหัวลำโพงเป็นยังไงตอนนี้หัวลำโพงก็เหมือนเดิมนะสะอาดสะอาดยิ่งจัดดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
อยู่กับพ่อแม่
อ๋อโชคดีลูกโชคดี ก็ลูกค้ามาตัดผมประจำเขาก็ถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงตรงข้ามหัวลำโพงอยู่กับพ่อแม่อ๋อนะครับเพราะว่า วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้ สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านนะแต่ไม่เคยนั่ง เขามาตัดผมที่นี่ประจำเนาะทีนี้เขาก็แบบพอเขาผ่านเจอหน้าเราเราก็ขอยุติอืมการพูดการคุยกันอะไรไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีเพราะกรุงเทพอภิวัฒน์นั้นเป็นสถานี คือกลางจริงๆมันใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่าน สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านนะแต่ไม่เคยนั่ง อืมคือพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูสิว่าที่นี้ใช้มาแล้วร้อยหนึ่งร้อยแปดปีนะครับทีนี้เพิ่งจัดงานวันเกิดหัวลำโพงนะครับนี่นะครับเพราะว่า วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้ที่จะออกไปสายนั้นสายนี้โดยมากจะเป็นสายอืม โดยมากนะจะเป็นสายสายไกลๆก็มีเหมือนกันแต่จะเป็นสายอืมอะไรนะประเขตปริวัติซึ่งก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติอีกอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้อง
จากฉะเชิงเทราจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หก
อืมคือพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูสิว่า ที่นี้ใช้มาแล้วร้อยหนึ่งร้อยแปดปีนะครับทีนี้เพิ่งจัดงานวันเกิดหัวลำโพงนะครับ
ฉะเชิงเทราจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หกขอบคุณค่ะ
อ๋อโชคดีลูกโชคดี ก็ลูกค้ามาตัดผมประจำเขาก็ถามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงตรงข้ามหัวลำโพงอยู่กับพ่อแม่อ๋อมณฑลอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้อง อืมตอนนี้นะครับผมก็มานั่งจัดรายการอยู่ตรงนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะครับสามนาทีแล้วนะครับอันนี้กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องอันนี้กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องอันนี้กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง เขามาตัดผมที่นี่ประจำเนาะทีนี้เขาก็แบบพอเขาผ่านเจอหน้าเราเราก็ขอยุติอืมการพูดการคุยกันอะไรไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดี สวัสดีครับวันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านแต่ไม่เคยนั่ง ที่วัดซึ่งก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติอีกอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้องอันนี้กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสารที่
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง
ขอบชานชาลาที่หกห้ามเดินไประวังได้รับอันตรายจากขบวนรถ
เพราะว่า สถานีกลางกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็
อีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนเก้าศูนย์สี่จากฉะเชิงเทราจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หก
เป็น หน้าเป็นตาของประเทศชาติเหมือนกันนะครับ อันนี้สมัยก่อนก็เป็นหน้าเป็นมณฑลอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้อง อืมตอนนี้นะครับผมก็มานั่งจัดรายการอยู่ตรงนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะครับสามนาทีแล้วนะครับก็ขอยุติอืมการพูดการคุยกันอะไรไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีนะครับเพราะว่า วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้มานั่งจัดรายการอยู่นี่นะครับ มานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่นะครับ ถ้าถามว่าหัวลำโพงเป็นยังไงตอนนี้หัวลำโพงก็เหมือนเดิมนะสะอาดสะอ้านยิ่งจัดในกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสารที่
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้อง
ขอบชานชาลาที่หกห้ามเดินไป
สวัสดีครับวันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านแต่ไม่เคยนั่ง ก็ขอยุติอืมการพูดการคุยกันอะไรไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับเพราะว่า วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้ เขามาตัดผมที่นี่ประจำเนาะทีนี้เขาก็แบบพอเขาผ่านเจอหน้าเราเราก็ เขามาตัดผมที่นี่ประจำเนาะทีนี้เขาก็แบบพอเขาผ่านเจอหน้าเราเราดีครับสวัสดีครับพี่น้องพิวัตรซึ่งก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติอีกอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้องมานั่งจัดรายการอยู่นี่นะครับ มานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่นะครับ ถ้าถามว่าหัวลำโพงเป็นยังไงตอนนี้หัวลำโพงก็เหมือนเดิมนะสะอาดสะอาดยิ่งจัด หัวใจของประเทศชาติใช่ไหมแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปเป็น สถานีรถไฟกรุงเทพ สถาน
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่
เหรอ อ๋อ
เก้าศูนย์สี่จากฉะเชิงเทราจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หก
ถอดถอดจมูกออกมาเนี่ยหน้านะ อันนี้ อยู่นี่ไหนพักอยู่กับใคร
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์
ฝั่งตรงข้ามหัวลำโพงเนี่ย
อ่าอยู่กับใคร
สี่จาก
หัวใจของประเทศชาติใช่ไหมแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ย้ายไปเป็น สถานีรถไฟกรุงเทพ สถานก็ขอยุติ การพูดการคุยกันอะไรไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องสวัสดีวันซึ่งก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติอีกอย่างยิ่งเลยนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้นะครับ หัวลำโพงนั้นนะครับก็ เป็นสิ่งที่แบบ ดูแล้วก็สวยงามเหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะว่าอะไรเลยนะครับก็เป็น เขามาตัดผมที่นี่ประจำเนาะทีนี้เขาก็แบบพอเขาผ่านเจอหน้าเราเราก็
ระวังได้รับอันตรายจากขบวนรถ
เพราะว่า สถานีกลางกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็
อีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่
เป็น
เก้าศูนย์สี่ จากฉะเชิงเทราจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หก
หน้าเป็นตาของประเทศชาติเหมือนกันนะครับ อันนี้สมัยก่อนก็เป็นหน้าเป็น สวัสดีครับวันนี้ก็เปลี่ยนสถานที่บ้างนะครับของหัวลำโพง นะครับที่นี่ผมก็ เคยผ่านนะแต่ไม่เคยนั่ง เพราะกรุงเทพอภิวัฒน์นั้นเป็นสถานี คือกลางจริงๆมันใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกนะครับ หัวลำโพงนั้นนะครับก็ เป็นสิ่งที่แบบ ดูแล้วก็สวยงามเหมือนกันนะครับพี่น้องเพราะว่าอะไรเลยนะครับก็เป็นมานั่งจัดรายการอยู่นี่นะครับ มานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่นะครับ ถ้าถามว่าหัวลำโพงเป็นยังไงตอนนี้หัวลำโพงก็เหมือนเดิมนะสะอาดสะอาดยิ่งจัด
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่
เหรอ อ๋อ
เก้าศูนย์สี่จากฉะเชิงเทราจะเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่หก
ถอดถอดจมูกออกมาเนี่ยหน้านะ อันนี้ อยู่นี่ไหนพักอยู่กับใคร
โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์
ฝั่งตรงข้ามหัวลำโพงเนี่ย
อ่าอยู่กับใครนะครับเพราะว่า
สี่จาก
วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้ตาของประเทศชาตินะครับสำหรับหัวลำโพงนั้นนะครับพี่น้อง
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีชุดติดขอบชานชาลาที่หกมากเกินไประวังได้รับอันตรายจากขบวนรถ
หัวลำโพงนั้น แข็งแกร่งไหมแข็งแกร่งมากเลยนะครับตามที่ผมดูมานะครับ
อีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์สี่
เป็น สะอาดสะอาดยิ่งมากกว่าเก่าถ้าแบบมีรถวิ่งไหมมีมีเป็นบางขบวนเท่านั้นนะครับพี่น้องแต่รถเยอะมากเลยนะครับมีเป็นบางขบวนนะครับเพราะกรุงเทพอภิวัฒน์นั้นเป็นสถานี คือกลางจริงๆมันใหญ่โตมโหฬารมากๆเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็มาถ่ายทำที่ ที่ไหน
กลับบ้าน
ท่านอยู่ที่ไหนมานี่กันเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้านนะ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
ผู้โดยสารที่มีชื่อติดขอบชานชาลาที่หกมากเกินไป
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องหนึ่งร้อยแปดปีผ่านมาแล้วประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง ผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยแปดปีที่เราใช้งานนี้ตอนนี้เราใช้งานอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับเพราะว่า วันนี้จะมานั่งนะครับแล้วก็จะ คำพูดคำจาก็จะมาบรรยายให้พี่น้องได้ฟังได้รู้ตาของประเทศชาตินะครับสำหรับหัวลำโพงนั้นนะครับพี่น้อง
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีชื่อติดขอบชานชาลาที่หกมากเกินไประวังได้รับอันตรายจากขบวนรถ
หัวลำโพงนั้น แข็งแกร่งไหมแข็งแกร่งมากเลยนะครับตามที่ผมดูมานะครับ
อีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์
เป็นเอามาตัดผมที่นี่ประจำเนาะ